สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ทรายแล้วก็ครอบครัวก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้องวันนี้วิดีโอนี้อยู่ที่เมือง Whitby นะคะ เมือง Whitby เป็นเมืองที่ติดชายฝั่งติดริม ทะเลมีแม่น้ำเนาะค่ะ แม่น้ำไหลผ่านคือแม่น้ำเอสพี่น้อง ESK แม่น้ำเอสก็คือ เป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองหนึ่งนะคะพี่น้องคะซึ่งความสำคัญของเมืองนี้มีเยอะมีหลายอย่างเนาะค่ะอย่างเช่นเป็นเมืองท่าเรือเนาะค่ะของสมัยก่อนๆโบราณเนาะค่ะแล้วก็เป็นเมืองที่ นักเดินเรือที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นกัปตัน เจมส์คุกเนาะค่ะที่เพิ่นเขียน แผนที่ที่เพิ่น ค้นพบทวีป ออสเตรเลียแล้วก็เกาะ
คนทางนู้นเขาออกไปกัน
นิวซีแลนด์แล้วก็เกาะฮาวายเนาะพี่น้องคะนั่นแหละเขาจะมาฝึกเดินเรือที่นี่พี่น้องจ๋าเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับแดกคูล่านะคะเมืองนี้คือแวมไพร์ผีดูดเลือดที่ชื่อแดกคูล่า
ทะเล
จะมาขึ้นฝั่งที่เมืองนี้เนาะค่ะที่มาที่อังกฤษนะครั้งแรกที่เมืองนี้นะคะนี่แหละจ้ะที่ทรายถ่ายให้ดูอยู่นี้ก็คือจะมีที่ให้เรารับชมเนาะค่ะว่าประวัติศาสตร์ หนังเรื่องแดกคูล่าหรือว่าผีดูดเลือดก็คือเป็นแวมไพร์ตัวหนึ่งนะจ๊ะเนาะพี่น้องอยู่ในนี้ใครอยากเข้าไปชมก็จะเสียเงินเนาะพี่น้องเขาก็จะทำบรรยากาศเหมือนหนังเรื่องนั้นแหละเนาะแต่ทรายไม่ได้เข้าไปนะคะคนที่อยู่ข้างๆทรายบอกทรายว่าโอ้ยอย่าเสียเงินเข้าไปเลยเพิ่นว่า <laughs> พูดเล่นเนาะค่ะ จริงๆก็คือเหมือนเราอ่านนิยายมาแล้วไซเรื่องแบบนี้ไซไม่เข้าไปดูแต่ไซจะเดินชมบรรยากาศแล้วก็เล่าสู่ทุกคนฟังเนาะพี่น้องคะนี่แหละสำหรับครอบครัวในวัน day out ก็จะมีความสุขเนาะค่ะวันแบบนี้คุณย่าไม่มาด้วยมาด้วยไม่ได้เนาะเพราะเรามานานพี่น้องคะซึ่งคุณย่าเขาก็มาหมดแล้วล่ะค่ะตั้งแต่เขาเป็นสาวหรือว่าช่วงที่เขาเดิน ทางได้สะดวกเนาะค่ะตอนนี้90ปีแล้วคุณย่าบอกว่าฉันอยู่บ้านฉันก็มีความสุขแล้วรอพวกเธอเนาะก็ซื้อของไปฝากคุณย่าแค่นี้เนาะพี่น้องอันนี้คือเดินเลียบ แม่น้ำที่จะออกไป ปากแม่น้ำสู่ทะเลนั่นไหมพี่น้องคะฝั่งนี้สามารถมองเห็นอารามหรือว่าอับบี้เนาะค่ะไปทางนู้นฝั่งนู้นเนาะค่ะนี่แหละแม่น้ำ พี่น้องจ๋า ที่เขาเดินเรือมาตะกี้นี่หมายถึงพานักท่องเที่ยวก็คือจะพาออกไปชมทะเลพี่น้องคะ แถบนี้ก็จะมีที่เล่นเกมมีที่ขายขนมเหมือนกับเป็น ที่ฟันแฟร์นั่นไหมเนาะแต่ละที่เขาก็จะมีแบบนั้นค่ะของ เมืองท่องเที่ยว พี่น้องจ้า สำหรับสายเราเป็นครั้งแรกที่มาเมืองนี้แล้วก็เป็นการตกหลุมรักเลยพี่น้องคะ <laughs> อย่างบอกไม่ถูกเนาะพี่น้อง <laughs> หรือว่าแดร็กคูล่าเข้าสิงไม่รู้ <laughs> คือตกหลุมรักเลยมาครั้งแรกรู้เลยว่ามีเสน่ห์แต่ก่อนเนาะค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับผู้หญิงนะเมืองนี้ก็คือเป็นเมืองที่แบบเฉยๆไม่ได้อะไรเลยเหมือนกับเป็นเมืองทะเลทั่วไปตอนแรกเนาะสายก็คือมาก็ได้ไม่มาก็ได้ทีนี้ได้มาแล้วนี่รู้สึกว่า ชอบจะต้องมาค้นหาหรือมาเที่ยวอีกหลายๆครั้งพี่น้องเนาะต้องมาครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ให้ได้แถบนี้ซ้ายมือนี้จะเป็น เรียกว่าอะไรล่ะริมทะเล หาดที่คนเล่นเนาะค่ะแต่ตอนนี้เดือนตุลาคมคนก็จะไม่ค่อยได้มานั่งเล่นเท่าไหร่เพราะว่ามันหนาวแล้วนะคะพี่น้องคะแถวนี้จ้ะเนาะหาดแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งอารามเดี๋ยวสายพาทุกคนเดินกลับเนาะค่ะไปขึ้นบันไดที่มี ความเก่าแก่พี่น้องคะนี่แหละพ่อลูกก็เดินชมบรรยากาศเหมือนทุกๆคนค่ะที่อังกฤษเขาก็แบบนี้แหละค่ะเดินกันเดินชมบรรยากาศกันแล้วก็ซื้อ fish and chips นั่งกินกันคุยกันไปสุด เอาอากาศสดชื่นนะคะจากทะเลนู่นเห็นไหมคะพี่น้อง Abbey คืออารามหรือวัดนะพี่น้องคะวัด ใหญ่ นี่แหละทรายกำลังเดินขึ้นไปทรายจะพาทุกคนเดินขึ้นไปตรงที่ขั้นบันไดที่จะขึ้นไป เขาเรียกว่าโบสถ์เนาะค่ะมีโบสถ์เก่าแก่แล้วก็จะมีอารามเก่าแก่ในเรื่องของประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งนานแล้วนะคะสร้างโดยกษัตริย์สมัยศตวรรษที่7หรือเท่าไหร่ประมาณนี้เนาะค่ะถ้าอ่านแล้วถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องเราสามารถขึ้นเดินจากด้านขวามือเรียบบันไดก็ได้หรือจะขึ้นตามบันไดก็ได้พี่น้องค่ะนั่นแหละน้องมารีเรียกทรายกลัวแม่โดนรถชน <laughs> แต่บอกแม่รู้อยู่นะพี่น้องค่ะนั่นแหละความเป็นห่วงเป็นใยของสามีกับลูกเพื่อนบอกลูกบอกมั้งทรายคิดว่า บันไดนะคะบันไดนี้มีความสำคัญก็คือตามประวัติศาสตร์เขาบอกว่าเป็นบันไดที่แดร็กคูล่าเดินขึ้นมา ตรงนี้เนาะค่ะที่เขามาถึงเมืองนี้ครั้งแรกเราก็จะขึ้นมาตรงบันไดนี้แหละพี่น้องคะ มีทั้งหมด199ขั้นพี่น้องโอ้ย นี่แหละสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือก่อนที่เราจะทำไม่ได้เนาะค่ะอย่างเช่นอย่างนี้จ้ะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้พี่น้องถ้าแก่ตัวมาทำไม่ได้อย่างที่ตอนนี้คุณย่าโจนทำไม่ได้แล้วแต่สมัยก่อนที่เพิ่นยังแบบแข็งแรงอยู่เพิ่นก็มาหลายรอบก็เดินขึ้นเดินลงพี่น้องนี่แหละคนที่นี่เขาก็จะท่องเที่ยวกันแบบนี้ หันหลังไปนี่วิวสวยมากพี่น้องทรายก็จะพยายามถ่ายทุกคนดู เนาะทรายจะขึ้นไปเรื่อยแล้วก็หันหลังมาดูเรื่อยขึ้นไปแล้วก็หันหลังมาดูเรื่อยเพราะว่าได้ชมบรรยากาศและชมแบบว่าวิวสวยๆพี่น้องจ๋า คนก็เยอะนะคะ เมืองนี้ถ่ายวิดีโอได้แบบว่า ไม่ต้องอายเลยการจับกล้องขึ้นมา เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็จะจับกล้องขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันนะพี่น้องคะเป็นส่วนใหญ่นั่นแหละทรายก็เลยถ่ายได้สะดวกเลยพี่น้อง <laughs> สวยมากพี่น้องซึ่งทรายบอกได้เลยว่าตกหลุมรักนะคะตกหลุมรักเขาเนาะเหมือนเปรียบเทียบถ้าเป็นผู้หญิงหนึ่งคนเหมือนที่ทรายเล่าสู่ฟังเหมือนผู้หญิงเรียบๆเนาะเราดูเผินๆไม่รู้ว่ามีเสน่ห์ทีนี้เราได้มารู้จักจริงๆแล้วโอ้โหมีเสน่ห์อยากไปหลายๆที่ยังไปไม่ครบนะคะยังไปไม่ครบเดี๋ยวจะพาทุกคนไปอีกไปอีกแล้วก็ไปอีกพี่น้องคะ <laughs> นั่นแหละทรายก็เดินขึ้นเรื่อยๆเดินช้าๆพี่น้องพ่อลูกเขาเดินนำหน้าไปแล้วเดินเร็วมากถ้าเดินเร็วจะหอบนะคะขึ้นแบบว่าทางชัน สเต็ปหมายถึงขั้นบันไดเล็กๆหมายถึงว่าห่างกันเล็กๆนะพี่น้อง199ขั้น พี่น้องจ๋านั่นล่ะมาผู้ใดจะมานำกัน <laughs> พวกเจ้าว่าต้องมาอยากทรายพาไม่ต้องมายากนะทรายพามาแล้วก็ดูตามวิดีโอทรายไปเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละจ้ะไปไหนมาไหนถ้ามีโอกาสทรายก็จะถ่ายให้ทุกคนได้รับชมด้วยเนาะเห็นไหมมาถึงนี่จุดตรงนี้ทรายก็กลับหลังมองไปดูวิวอีกเนาะค่ะพี่น้อง ทางด้านนู้นหมายถึงว่าทางด้านทะเลที่เราเดินมาทางนู้นเนาะ เราผ่านมาแล้วนะพี่น้องคะจากที่เราเดินไปชายหาดแล้วก็เลยกลับขึ้นมาเดินตรงนี้ขึ้นมา หาโบสถ์แล้วก็อารามหรือว่า abbey เนาะค่ะเขาเรียก abbey แล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยแล้วก็พักไปเรื่อยเหมือนหลายๆคนพี่น้อง นี่แหละถ้าใครเดินข้างๆนี่ทรายว่ามันน่าจะเดินง่ายหรือว่าจะเดินยากกว่าทรายก็ไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละ คิดไปคิดมาว่าอู้สมัยโบราณแต่ก่อนคนไหนที่จะเอาแบบว่า มาฝังเอาศพมาฝังหรือว่าทำพิธีนี่คงจะ แบกขึ้นยากมากเลยเนาะหรือว่าเขาอ้อมโค้งไปมันมีทางขึ้นนะคะมีทางอีกทางหนึ่งที่เป็นรถเข้าได้เนาะค่ะพี่น้องคะ ซึ่งอีกวิดีโอหนึ่งทรายจะพาทุกคนไปดู ในโบสถ์เก่าแก่มากเนาะค่ะแล้วก็แถวแถว abbey ก็คืออารามที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ ในเรื่องของหลายๆอย่างนะคะพี่น้องคะเนาะตั้งแต่ศตวรรษที่7มันจะคิดเอาโหลดนานนานมากมันเหลือแค่ซากปรักหักพัง แล้วก็หลายๆอย่างพี่น้องคะเนาะ มันจะเป็นแบบว่าเหมือนมีผีสิงเขาบอกเนาะเพราะว่าตรงนั้นจะเป็นที่แบบว่า แม่ชีนี่ฆ่าตัวตายใครคิดว่านะ สมัยตั้งนานแล้วเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มีหลายอย่างในนั้นพี่น้องจ๋าไปอ่านดูเนาะเขาเรียกWhitby Abbey พี่น้องค่ะ Whitby Abbey เดี๋ยวทรายจะเขียนขึ้นให้ดูเนาะ เห็นไหมคะทุกคนคะมองลงไปเราก็จะได้เห็นแบบว่าเมืองของเขาแล้วก็ แม่น้ำเนาะขึ้นไปนี้จะเป็นจุดชมวิวที่ทุกคนห้ามพลาดพี่น้อง ตรงที่เราขึ้นไปเป็นจุดสูงสุดเนาะค่ะของเมืองหมายถึงว่ามองลงไปชมวิวนะพี่น้องคะ ทุกคนก็จะแบบขึ้นไปแล้วก็จะได้นั่งพักเนาะเพราะว่าโอ้เหนื่อยพอสมควรเลยพี่น้องเหนื่อยพอสมควรกว่าจะขึ้นถึงเห็นบ่199ขั้นนะคะพี่น้องคะที่เขาเขียนไว้เนาะแล้วก็นับตามเขาด้วยพี่น้องตรงนี้ละจ้ะจะเป็นจุดตรงที่โบสถ์เดี๋ยวทรายพาเข้าไปดูมันยาวเกินทรายก็เลยตัดเนาะค่ะตัดแล้วก็เอาไว้แค่นี้พ่อกับลูกมาถึงก่อนทรายแต่ว่าเหนื่อยมากมันมาหอบแหกๆเพราะมาเร็ว <laughs> ก็เลยมานั่งพักรอทราย <laughs> พี่น้องคะนั่นแหละแต่ก็จะพาทุกคนดูเลยค่ะวิวเนาะค่ะนี่วิวที่เรามองลงไปด้านล่างนี่สวยมากๆเลยมันจะมีสองฝั่งเนาะเมืองนี้เพราะมีแม่น้ำขั้นกลางพี่น้องฝั่งทางด้านนี้ที่เรานั่งอยู่นี่คือเก่าแก่ฝั่งทางนู้นก็จะใหม่กว่าอย่างสินะจ๊ะเนาะ
ได้ถ่ายรูปวิวไหมลูก
พี่น้องคะนี่แหละถ่ายรูปเก็บไว้ เนาะค่ะ แล้วก็เอาไว้ชมเวลานั้นเวลาที่เราแบบว่าแก่ตัวมาไม่ได้แล้วอย่างนี้เนาะพี่น้องคะ ใครชอบบ้างทุกคนแบบนี้ใส่ชอบเลยเนาะโอเควิดีโอนี้จบแค่นี้ค่ะเจอกันใหม่บ๊ายบาย